ตัดต่อดีๆ มันถึงจะโอเคครับผม ของเราเรียลไทม์ครับ เอาสนุกสนานไปจ้า พี่แมวก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณสุจิตรา จะขึ้นไลฟ์ก็ไม่บอก จะได้นั่งคู่กันเลย โอ้ย แบตจะหมด โมงไปเลย ก็เดี๋ยวก็จะได้ทานข้าวแล้วครับผม ตอบคอมเมนต์แล้วก็พักผ่อน เกรงใจ เดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้ไง ถ้ากินเยอะ อันตรายนะจ๊ะ เป็นไงรสชาติ มีคนชิมแล้วเด้อพี่เต สวัสดีครับ คือมาดึกแท้ มา มาเอ็นครับผม หลายวันเลย 3-4 วันแล้วครับผม แวะมาส่งกำลังใจก่อนนอน ก็ทำสม่ำเสมอเนาะ ลงน้อยบ้าง เยอะบ้างมันก็ผิดปกติครับผม ไม่ได้ โดนลบคลิปตลอดเลยพี่ <laughs> อย่าลงเด้อครับผม คลิปสาระไม่มีนะครับผม ก่อนจ้า ขอบคุณครับ น้องสาวลาวเนาะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับผม พี่ขอตัวก่อน แถวบ้านกรีดกลางวันกันหมดแล้วครับ กรีดกลางวัน เย็นมาก็หยอดน้ำกรดเอาเลยเด้ กดใจดวงที่ 4 ค่ะ ขอบคุณครับผม ไลฟ์บ่ได้ มีญาติมีอะไรมาหาก็ไม่คุ้ม น้องสาวลาวก็สวัสดีนะครับ คุณสุจิตรา ขอตัวน้องโสพลคุยธุระแป๊บครับ คุณสุจิตราก็สวัสดีคุณตาลนะครับ แถวบ้านกรีดกลางวันกันหมดแล้วครับ กรีดกลางวัน เย็นมาก็หยอดน้ำกรด ไลฟ์บ่ได้ มีญาติมีอะไรมาหาก็ไม่กล้าวก็แป๊บเดียวขึ้นมอเตอร์เวย์ ชลบุรีไปก็ ลงร่มเกล้าแป๊บเดียว ถ้าไปตรงไปนู่นก็พี่เทเดี๋ยวได้ไลฟ์ด้วยกันครับผม มาโสพลเสร็จแล้วจะลงมือแล้วนี่ ฉันก็เป็นฉันคนเดิมสวัสดีครับคุณแอน ไม่เหมือนช่องใหญ่ๆผู้ติดตามเป็นแสนเนาะ ช่องนั้นเขามีสาระครับผมช่องเราไม่มีสาระครับ ของเรามีแต่ไร้ครับพี่นวัฒน์พงศ์นะครับใช่แล้วค่ะ มันมีอุปสรรค ทุกแพลตฟอร์มครับไทยมาแล้วครับผม ผัดไทยกับข้าวมันไก่เนาะเรียบร้อยครับผม ครับวันนี้ไม่ผ่านวันหน้าก็ผ่านใช่เลยครับผม ก็ ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายครับ ผัดใส่อะไรเนาะพี่เท ผัดพริกแกงเฉยๆเนี่ยบอก พี่เทวดาก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ พี่ฉันก็เป็นฉันสวัสดีครับพี่แววสิริลักษณ์ครับผม ร้อนๆเลยนะจ๊ะคุณสุจิตรานะครับผมคุณสุจิตราก็สวัสดีครับพี่แววสิริลักษณ์ครับผม พี่ พี่ต้องใส่ต้องรอหลวงแจกฮ่าฮ่าฮ่าไกลแล้วไกลแล้ว ได้บัตรคนจนนี่ดีเด้ โอ้ พี่เทวดาบอกได้เยอะแล้วไม่ต้องผ่านก็ได้โอ้ยอยากถอนกับเขา ครับวันนี้ไม่ผ่านวันหน้าก็ผ่านใช่เลยครับผม ก็ ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายครับผม เราสัก40 นาทีพอแล้ววันนี้นะครับผม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันค่อยได้ไลฟ์ครับผม วันนี้พี่ไลฟ์ ก็เดี๋ยวเห็นดวงตาเดี๋ยวไม่เห็นครับก็ไม่ได้ไลฟ์2 วันเหมือนกัน <laughs> น้องเมื่อกลับไปก็วันอาทิตย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์นะครับผม น้องสาวลาวก็สวัสดีพี่นวัดพงษ์ไม่ได้เจอกันเลยค่ะเนาะบางทีมันดัน วันอังคาร ไม่ได้ไลฟ์ครับผมได้ ไลฟ์วันหนึ่งเนาะกลับบ้าน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ อย่าไปหาทำนะจ๊ะ เขาไม่ชอบ พี่เทวดาก็ตอบกลับฉันก็ต้องเป็นฉันนะครับใจเย็นครับขนาดหลวงแจกก็ยังต้องรอคิว แล้วนานนานนาน อย่าเด้อ อย่าลงดึกๆเด้อครับผม เนี่ย ทุกวันก็ น่าจะหลับแล้วครับผม ทักทายยามดึกครับพี่รุ่งนภาครับผม เต้นแบบบ้าๆดังแน่นอนให้แฟนทำด้วยโอ้ยดีครับผม ผลประกอบการดีไหมคะคุณสุข เลยค่ะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มดองเอ้ย จังคักแหละครับผม บัดใส่ก็หมดคุณเองก็สวัสดีนะครับฉันก็เป็นฉันคนเดิมครับน้องกาฟิลก็สวัสดีคุณแม่ศรีสวัสดิ์ครับผม ครับผม วันนี้พี่นวัดพงษ์น่าจะได้ไลฟ์เนาะ วันนี้ แต่ พี่เทวดาก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ พี่ฉันก็เป็นฉันสวัสดีครับพี่แววสิริลักษณ์ครับผมก็เรื่อยๆครับผม โบนัสก็หลับบ้างอยู่บ้างหลับบ้างครับผมแวะมาส่งกำลังใจจ้าพี่เมย์ ดันไม่เจอกันหรอกน้องสาวลาวมัน ไม่รู้ดันไปทางไหนครับผม ลงคลอง <laughs> เอาที่ถนัดปากแล้วเนาะ สวัสดีมาส่งกำลังใจครับขอบคุณครับผมน้องสาวลาวก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดหัวใจให้กันนะครับ ขึ้นหน่อยครับผม น้องกาฟิลสวัสดีรอบห้องครับผม ไม่เหมือนช่องใหญ่ๆ ผู้ติดตามเป็นแสนเนาะ ช่องนั้นเขามีสาระครับผม ช่องเราไม่มีสาระครับ ของเรามีแต่ไร้ครับ ฉันก็เป็นฉันครับผม ฉันก็เป็นฉันคนเดิม ก็สวัสดีคุณสุจิตราครับผม ครับ ชาร์จตั้งนานได้ 51 เลยครับ ญาติเยอะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์เลย ได้ไลฟ์วันเดียวครับผม 40 นาทีมั้ง วันนั้นครับ เดี๋ยวรอให้ผ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวจะทำคลิปบ้าๆ กับเขาแล้วครับผม เดี๋ยวให้แฟนเป็นคนบ้า ฉันก็เป็นฉันครับผม ฉันก็เป็นฉันคนเดิม ก็สวัสดีคุณสุจิตราครับผม